โอเคครับ สุดหล่อวันนี้เราก็จะมา1-1กับคนในคลับของผมนะอันนี้น้องก็ใช้เป็นนอยเออร์มานะครับ ก็ เลือกสรรวันดีแล้วกันนะเจอนอยเออร์ก็จัดทีมยิงไกลไปหน่อยนะครับ นี่นะซ้ายขวาหน้าหลังยิงได้หมดเลยนะทุกคน เดี๋ยวให้ตากล้องพาไปดูในเกม UG เกมประตูสู่โลก skin ตัวละครไม่ว่าจะเกม RoV Free Fire หรือว่า Call of Duty นะครับ มีให้ทดลองทุก skin ทุกตัวละครเลยนะสำหรับใครที่อยากเล่นนาคอสเม AK มังกร หรือว่า skin ปืนสวยๆ skin ตัวละครสวยๆนะครับ มีหมดนะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถทำกำไรเกมที่ตัวเองชอบเนี่ย โดยการให้เพื่อนแบบยืมเล่นได้ด้วยนะครับ โหลดได้ที่ Android ทุกเครื่องนะครับผม อันนี้ก็เป็นช็อตเปิดเกมมาเกมแรกนะครับ ลูกเขี่ยครั้งแรกเลย จากนี้ดูฮะ Adriano เรียบร้อย ยิงครึ่งสนามไปครับ เจอนอยเออร์อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับอุนเทอร์นะ ดูฮะ แม่งของจริงเกินไอตัวเนี้ยเตะโคตรแรงดูดิ เห็นป่ะ วิ่งกลับยังไม่ทันน่ะทุกคน เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะแรชฟอร์ดกะจะลองยิงไกลทุกคนแต่ไม่เข้าครับ เด้งชนคานแบบเท่หน่อย แบบเท่ๆอ่ะ เดี๋ยวจังหวะนี้ดูนะ ผมใช้จิตวิญญาณของผมนะดักบอลได้นะทุกคนดู โอ้โหแม่ง สะใจจริงๆ ยิงอย่างเงี้ย ยิงมุดแล้วแบบชนเสาเด้งดึงๆอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย โคตรเวอร์ จังหวะนี้ก็ได้มาเป็นฟรีคิกนะครับผมก็เอา Adriano ยิงแม่งเลย นี่ ลองยิงแม่งเลยเบคแฮมอะไรไม่รู้จัก รู้จักแต่ตัวเนี้ย ดูนะ เท้าซ้าย ซ้ายธรรมชาติขวาผิดธรรมชาติมั้ง <laughs> ดูเหี้ยสามเหลี่ยมคนดู ดูดิ เดี๋ยวเราไปดูภาพช้ากันนะครับ ดูภาพช้ากันนะ นี่นะ เหี้ยของจริงเกินแบบโค้งเข้าสามเหลี่ยมอ่ะ ดูมุมนี้ดูมุมนี้ ปั่นเข้ามาแบบแรงๆนะ ปั่นแรงๆอ่ะ ใครมันจะไปรับได้วะถามจริง ก็จบไปนะครับทุกคนนะ ก็3-0นะ ก็ชนะน้องไปนะครับ สำหรับใครที่อยาก1-1กับผมนะครับ ลงช่องแบบนี้นะ หรือว่า1-1หลังไมค์นอกเวลาไลฟ์สดนะครับ มันไม่ฟรีนะครับ แต่ถ้าเล่นฟรีต้องรอตอนไลฟ์สดเท่านั้นนะ ส่วนใครที่สนใจเข้าคลับนะครับ ตอนนี้นะผมขอ rank Division 2ขึ้นไปนะครับทุกคน